ไปซื้อของมาเลยยายหอย คุณนะ เก็บได้หยังตัวหยัง ได้ผักกระแยงน้ำนี่ ผักหอมเปรย์ ผักชีลาว ข่า มาแต่เมืองไทยมาซื้อข่านี่ มาแต่เมืองไทยมาซื้อบักฮุ่งนี่ บักพริก เห็ดจะเอามาแกงใส่หน่อไม้ ลูกชิ้นปลาจะมาทำขนมจีน เห็ด พริก บักแข้ง ข้าว เส้นข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นแห้ง ถั่วงอก สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ ที่นี่เขาเรียกเกส ซื้อมาสามกล่องเลยพี่น้อง ซื้อไก่มาตัวหนึ่ง ใบโหระพา อันนี้เป็นพริกขี้หนู บรอกโคลีให้แค่ดี ซื้อบักฟักอ่อน บักถั่ว ขมิ้นชัน ซื้อบักเขือมานำเจ้าหอย ซื้อบักเขือคือกัน ซื้อของ ซื้อบักแตงโมมานำ มาเด้อยายหอยกินบักแตงโม แซ่บๆ นี่แหละ ขี่จักรยานไปซื้อ จะแกงไก่พี่น้อง ไก่เฮาลวกเลยเนาะ สับลวกล้างดีๆ สิแกงไก่ใส่ฟัก ใส่ใบโหระพา ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแกงอ่อม ใส่ข้าวคั่วหลายๆหอมพี่น้องหอมมาก เสร็จเรียบร้อย ใส่โหระพาใบโหระพาแซ่บจ้ะพี่น้อง ปิดไฟเลย แซ่บแล้วแล้วพี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง แกงอ่อมไก่ใส่บักฟักเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้ำแน่ก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ